วันนี้มีกาแฟเพื่อสุขภาพมาแนะนำนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ กาแฟฟินาเล่นะคะ อยากแนะนำจริงๆ เพราะว่าคำว่าเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นแบบเพื่อสุขภาพจริงๆสารสกัดประโยชน์ต่างๆนะคะ เยอะที่สุดเท่าที่ตุ๊กเคยเห็นมา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือรสชาติอร่อยมากๆเนี่ย อยากให้ทุกคนแบบได้กลิ่นทะลุจอไปเลยนะคะ หอมอร่อยเป็นแบบหอมกลิ่นเข้มข้นอาราบิก้าแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และที่สำคัญเนี่ยคาเฟอีนต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ทำให้ใจสั่น อย่างตุ๊กดื่มตอนนี้เห็นไหมคะ มืดแล้วดื่มก่อนนอนอ่านหนังสือนะคะ ก็ไม่มีผลต่อการนอนหลับ พอเราหลับได้ลึกเนี่ยร่างกายก็ฟื้นฟูได้เต็มที่ และเมื่อกี้ที่บอกว่าสารสกัดเยอะเนี่ยสามสิบหกชนิด แบบไม่มีกลิ่นสมุนไพรแต่เป็นกลิ่นหอมกาแฟแบบ เข้มข้นมากๆค่ะฟินาเล่เนี่ยนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะคะ ให้ความหวานธรรมชาติจากหญ้าหวาน และที่ตุ๊กชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือดื่มแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอ้วน แถมเพิ่มแล้วก็เร่งการเผาผลาญไขมันอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเบาหวานความดันไขมันสูง ก็ดื่มได้เป็นปกติแถมดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะฟินาเล่เนี่ยนะคะมีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติที่เข้มข้นมากกว่าสมุนไพรแบบผงนะคะถึงห้าเท่า มีหลายตัวเลยค่ะ มีโสม เห็ดหลินจือ ถั่งเช่า ตังกุย แปะก๊วย เจียวกู้หลาน ทับทิม องุ่น เกากี้ และอื่นๆอีกรวมแล้ว สามสิบหก ชนิดแน่ฟินาเล่เนี่ยนะคะก็เลยช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกาย แล้วก็เสริมสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ ก็เลยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะ ไขมันในเส้นเลือด ความดันเบาหวานนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงเส้นเลือด บำรุงสมอง ลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นโรคความจำเสื่อม หรือว่าอัลไซเมอร์ได้ดีอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะฟินาเล่เนี่ยยังมีแคลเซียมสูงด้วย เพราะว่ามีส่วนประกอบสำคัญนะคะ จากสมูกรำข้าว งาดำ แล้วก็ถั่วขาวนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของป้องกันกระดูกเสื่อมนะคะบำรุงข้อนะคะ แล้วก็เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงด้วย ตุ๊กก็เลยลองซื้อให้ป๊ากับแม่ดื่มดูนะคะโอ้โหท่านบอกว่ารสชาติดีดื่มง่ายอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวตุ๊กนะคะชอบฟินาเล่เพราะว่าเขาช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน เพราะว่ามีส่วนผสมจากกระบองเพชรค่ะ แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์จากแซลมอนนะคะ ก็เลยช่วยทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็เสริมระบบขับถ่ายได้ดี เพราะว่ามีส่วนประกอบของส้มแขกแล้วก็มะขามป้อมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลองหาซื้อมาดื่มแบบตุ๊กได้เลยนะคะ นี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ได้ทั้งที่ Shopee Lazada แล้วก็ Villa Market อยากสวยสุขภาพดีต้องฟินาเล่ที่อร่อยครบจบในซองเดียวเลย